เราทำถูกต้องตามธรรมตามวินัยแสดงว่าผู้ด่าเราเขาไม่รู้ ก็แค่นั้นเอง เขาเป็นคนพาลก็เป็นคนโง่ไม่ศึกษา หรือศึกษาอยู่แต่ว่าทิฏฐิมานะของเขามันเกินเลย แต่เราลึกไปลึกไปในการทำสังคายนาแต่ละครั้งนี่ พระอรหันต์มีน้อยรูปนะ ยิ่งในช่วงที่เรื่องเงินเรื่องทองเรื่อง สิ่งของต่างๆเข้ามายุ่งนี่แหละ ในสมัยที่ทำสังคายนาครั้งที่สอง ที่พระ อะไรล่ะพระอรหันต์กี่รูปล่ะ700 รูปหรือ500 รูปนี่แหละ นอกนั้น หมื่นรูป เป็นพวกที่หาเรื่องพระอริยบุคคล นี่แหละหลักธรรมหลักวินัยจึงจางหายมันควันบุหรี่ กลุ่มที่เป็นพระอรหันต์ก็รักษาไว้ที่ รักษาหลักธรรมหลักวินัยไว้ที่ ศีล227 ข้อ ให้สมบูรณ์บริบูรณ์ เดี๋ยวจะกลางจางหายมันควันบุหรี่ก็ไม่ยอมอีก เฮ้ยพระกลุ่มนั้นก็เป็นหมื่นรูปอ้าวเอาแล้ว ทำสังเกตนาร้อยกองหลักธรรมหลักวินัยเพื่อทับถมความเป็นจริง พระจับจ่ายใช้สอยเงินทองได้ เอาอาหาร ไว้ในกุฏิที่พักที่อาศัยได้ ไล่ไปทุกอย่างนั่นแหละคือวัตถุสิบประการนั่น เห็นไหมล่ะ ฝ่ายดีมีน้อยนะลูกนะ ฝ่ายชั่วมีมาก มันไม่ต้องไปพูดถึงในสมัยเราลูกในสมัยพุทธกาลที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ก็เหมือนกันนั่นแหละ ฝ่ายพระเทวทัต ฝ่ายเรากลุ่มของทางด้านอุบาสิกาเขาก็มีมาก ที่หาเรื่องก็เหมือนลัทธิอื่นศาสดาอื่นเขาก็หาเรื่องกันนะ ด่าพระพุทธเจ้ากี่วันหรือ7 วัน 7 คืนนู่น นั่นน่ะเราจะไปโซ่ทานอะไรแล้วลูกแม้แต่บิดาเรา มารดาเราศาสดาเราพระพุทธเจ้าก็ยังโดนด่าอยู่ เราก็เป็นปกตินี่ลูกเนี่ยก็เราพูดถูกต้องแล้วนี่ เราจะว่าไงล่ะถ้าจะโดนด่าเราก็พวกมาด้วยว่าเราผิดพระวินัยข้อไหน เราถูกต้องตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือไม่ยิ่งโดนด่าเราก็ยิ่งวกเข้ามาถ้าเราผิดเราก็ปรับเนื้อปรับตัวใหม่ถ้าเราไม่ผิดเราก็เฉย เราก็ถือว่าพวกด่าเราไม่ใช่ชาวพุทธนั่นเป็นชาวเปรตชาวผีหรือ เอาพุทธศาสนาให้กินเป็นพวกมหาโจรปล้นศาสนาเราก็จบตรงนั้นนะพวกนี้เขามีเยอะ ขนาดในสมัยหลังพุทธปรินิพพานไม่กี่ร้อยปี พวกนี้ก็สามารถที่จะแยก หลักธรรมในวินัยออกไปทำเป็นแบบใหม่ไปเลย นั่นแหละจึงแยกหลายนิกาย ถ้าจะพูดถึงเป็น28นิกายนะ ในสมัยที่พระโมคคัลลีบุตร พระเจ้าสมหาราชมารวมตัวกันใหม่นี่ แต่ตอนนั้นที่แยกเป็น2นิกายใหญ่ๆ ในตำราจึงว่าเป็นฝ่ายมหายานกับฝ่ายเถรวาท ในสมัยที่พระเจ้า ในสมัยที่ พระเรวัตเถระกับพระยศเถระนั่นแหละ ทางนี้ก็รวบรวมหมู่ก็พระอริยบุคคลมีน้อยที่ ผู้ที่เคารพพระเจ้ามีน้อยนี่ที่ไอ้ผู้ที่ทำลายศาสนามีเยอะที่เพราะหาอยู่หากินได้สบายนี่ นั่นแหละจึงหาเรื่องพระ อรหันต์ไล่พระอรหันต์หนีออกจากกลุ่มเพราะเขากลุ่มเยอะนี่ ศึกษาไปศึกษาไป เราก็ต้องมอบให้กับพระพุทธเจ้าผู้เป็นบิดาเรานะลูกนะ ก็ธรรมดาธรรมชาติของมันมันเป็นแบบนั้นถ้าเราจะถอย ก็แสดงว่าเราไม่ใช่บุตรของพระพุทธเจ้า มันต้องซัดกันจนตายกันไปข้างหนึ่งนั่นแหละเดี๋ยวนี้ยังมีองค์พระองค์สังฆราช นั่นแหละเป็นผู้ปกครองสงฆ์อยู่พระองค์เป็นผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัย เรื่องพระวินัยนี้ไม่มีคำว่าด่างพร้อย แต่พระองค์ก็แก่ชราภาพ หลวงปู่จึงอยากให้พระองค์สังฆราชมีอายุยืนยาวนานมีสติกำลังปัญญาพระนามัยที่สมบูรณ์บริบูรณ์ เพื่อเป็น ผู้ปกครองสงฆ์ให้ร่มเย็นต่อไป เพื่อรักษาไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัย เมื่อสิ้นท่านแล้วก็ไม่ทราบว่าเราจะไปหาพ่อแม่ครูอาจารย์รูปไหนที่จะเสมอเหมือนพระองค์สังฆราชองค์ปัจจุบัน เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรท่านออกมาพูดหมดแต่พวกเรามันก็ไม่ฟังนะลูกนะ เรานี่โดนด่าอย่างเดียวเอาก็เอาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะลูกยอมทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ ด่าให้มันพอนะลูกนะ เอาไปมาลูกก็ว่าไม่มีอะไรจะด่าด่าจนถึงแว่นตานี่แหละ <laughs> โอ้ยตาหลวงปู่ดีหลวงปู่ไม่ใส่แว่นตาหรอกลูก แว่นตาหลวงพ่อน้อยเท่าไหร่ละนั่นราคาเท่าไหร่ละนั่นว่า บอกแต่ผู้อื่นว่ามักน้อยสันโดษว่าเอ้าลูกศิษย์เขาถวายนี่ราคาไม่กี่ตังค์หรอก100 200นี่แหละ <laughs> ไม่กี่ตังค์ <laughs> ถ้าตาดีหลวงปู่ไม่ใส่หรอกลูกเพราะหลวงปู่ว่ามันเกะกะมันขวางอ่ะ ตาเราเป็นสายตายาว เดี๋ยวนี้เท่าไหร่ล่ะสายตาของเรา350นั่นนะมันที่จะมองเห็นได้นี่มันก็มองไม่เห็นจะว่าไงล่ะ ไอ้ที่ไปตัก โน่นตักนี้ไปจับโน่นไปจับนี่ไปจับสิ่งที่มัน ผิดตามผิดวินัยจะว่าไงล่ะ เห็นผู้หญิงก็จะเรียกว่าอ้าวอันนี้เป็นพระด้วยกันก็จะว่า <laughs> เพราะตาไม่ดีดิจะว่าไงนั่นมันก็ต้องใจที่ เอาก็ติก็ติก็ไม่ว่าอะไรเนี่ย <laughs> ขำเนาะ <laughs> มาติขาบาดอีก <laughs> หมดที่จะติเนาะนี่ไม่มีแปลกๆนะลูกของเราเนี่ยนะ ลูกก็ได้ฟังว่าติไปทุกหมดทุกอย่างด่าอย่างเดียวว่า <laughs> เราพ่อก็เลยว่าเอาก็พวกทำลายศาสนามันก็ธรรมดาละเราว่างั้นนะก็เราออกมาของทางหากินเขานี่เราว่างั้นนะเราเป็น ผู้ที่ขวางเขาทั้งหมดเนี่ย แต่นี่คือความเป็นจริง เวลาที่หลวงปู่ตั้งมูลนิธิ หลวงปู่ตั้งจัดแล้ว เราจะสงเคราะห์โลกด้วยความบริสุทธิ์สะอาดหมดจด ลูกฟังให้ดีนะลูกนะ ด้วยความบริสุทธิ์สะอาดหมดจด เบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุด ก่อนที่เราจะตายและไม่กลับมาเกิดอีกตลอดอนันตกาล สิ่งไหนที่ไม่ใช่หลวงปู่ไม่ทำ จะฆ่าจะแกงจะหาเรื่องหาราวหลวงปู่ไม่เข้าไปก้าวก่าย ด่าหลวงปู่ไม่พอนะลูกนะ ด่าให้มันสุดๆนะลูก ให้มันเต็มได้บาปอกุศลของลูกนั่นแหละ หลวงปู่ไม่เคยด่าใคร ไม่มีในจริตนิสัยที่เลยตามๆนั่นน่ะ มีแต่เอาธรรมเอาวินัยออกแสดง เพื่อปกป้องผู้เป็นบิดาคือพระพุทธเจ้าเพราะหลวงปู่เป็นชาวพุทธหลวงปู่ไม่ใช่ชาวเปรตชาวผีชาวดิรัจฉีนอกรีดนอกรอยชาวพญาครุฑพญานาคนะลูกนะเราต้องเข้าใจด้วยหลวงปู่เป็นชาวพุทธบิดาของหลวงปู่ก็คือศาสดาเอกของไตรภพคือพุทธเจ้า นี่ศาสนาพุทธสอนไงหลวงปู่ก็ค้นดูในตำรา ในพิไตรปิฎกว่ายังไงหลวงปู่ก็ค้นในพระไตรปิฎก ศีลของพระเป็นยังไงหลวงปู่ก็ค้นดูแยกแยะอย่างละเอียดนั่น ก็เอาตามนั้นจะว่าไงอ่ะ อย่างนั้นก็จะบอกว่าบริสุทธิ์สะอาดหมดจดเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุดได้ยังไง ก็พูดแล้วตั้งจัดแล้วมันก็ต้องเป็นไปตามนั้น จะให้หลวงปู่ย่อหย่อนละหลวมทำลายผู้เป็นบิดาของตัวเองหลวงปู่ทำไม่ได้หรอกลูกนะ มันละอายลูกหลวงปู่เป็นคนละอายหน่อยนะตั้งแต่เป็นฆราวาสโน่นน่ะ ไม่เคยด่าพ่อด่าแม่ไม่เคยด่าพี่ด่าน้องไม่เคยทำกิริยาท่าทางที่เร็วสมสารก็ใครเลย แม้เป็นนักเรียนก็เป็นนักเรียน อะไรล่ะก็ว่ามารยาทดีอันดับหนึ่งของโรงเรียนเรียนเก่งอันดับหนึ่งของโรงเรียน จนคณะครูก็ไป บอกผู้ปกครองว่าใครเป็นพ่อเป็นแม่ให้ออกมาหน่อยนะว่าไปเป็นตัวอย่างให้กับโรงเรียนบ้างว่าเห็นไหมล่ะลูกดีพ่อก็รับพ่อกับแม่ก็ได้ดีด้วยนั่นเห็นไหมล่ะ ไม่มีคำว่าขาดตกบกพร่องจนเป็นหนุ่มจนออกบรรพชา อย่างนั้นพุทธิดาหลวงปู่จึงพิจารณาแต่ตอนแล้วว่าไม่ใช่ชาวพุทธ ถ้าเป็นชาวพุทธก็เป็นพวกทำลายศาสนาละทั้งพระด้วยทั้งบาสิกาด้วย นั่นคือความเป็นจริงเป็นอย่างนั้น หลวงปู่พูดนี้ตามความสัตย์ความจริงก็ค้นดูที่ รู้ว่าไงนะในพระสูตรนั่นน่ะในหลักคำสอนพระเจ้าเป็นแบบนี้หลวงปู่ก็พูดแบบนี้จะว่าไงอ่ะ อย่างนั้นพวกเราก็กลบเกลื่อนหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าที่พวกเราศาสนาไหนล่ะมาทำลายอ่ะ จึงว่า คำที่หลวงปู่ ได้ปรารภธรรมนี้ผิด พิจารณาดูนะลูกนะ นี่เป็นความเป็นจริงเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าเราไม่รักษาก็จะรักษา มันก็เป็นหน้าที่ของพวกเราที่ชาวพุทธที่เป็นพระเถรเณรชีบาสิกาที่จะรักษาร่วมกัน รักษาด้วยปฏิบัติด้วย หรือรักษาปฏิบัติตามเทิดทูนไว้ด้วยความเคารพเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมจอมขวัญด้วย ไม่งั้นศาสนาเราก็จมไปจมไปจมไปกี่ยุคกี่สมัยแล้วลูกนั่นในการทำสังคายนามานี่นะ เดี๋ยวพวกเราจะไม่ปกป้องรักษาปกปักรักษาหรือลูก เราไม่มี ผู้มีบุญเหมือนสมัยที่พระเจ้าโศกมหาราช ก็เหมือนพระโมคคัลลีบุตร นั่นน่ะมีบุญจริงๆ พระที่ ตักเตือนแล้วไม่อยู่ในธรรมในวินัย ยังพากันไปจับจ่ายใช้สอยเงินทองไปขุดดินดาหญ้าไปพากของเขียว หรือไปทำอะไรในสิ่งที่ไม่สมควรที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติ พระเจ้าสงมหาราชพระโมคคัลลีบุตรจับสึกหมดในว่า 60,000 ลูก พี่นาที่ลูกเนี่ย กว่าที่จะทำสังคายนาใหม่ให้พระเทออกมาเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยร่วมกัน จะเอายังไงอีกลูกเนี่ยจะให้หลวงปู่พูดยังไงอ่ะที่ความเป็นจริงเป็นอย่างนี้ จะให้หลวงปู่บอกไม่ใช่ อันนี้มันเรื่องเวลาเวลานมาแล้วจะจริงแค่ไหนใครเป็นคนเขียนก็จะว่าหลวงปู่ไม่ใช่พระแบบนั้น หลวงปู่ปฏิบัติตั้งแต่เป็นฆราวาสโน่นเป็นคนดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาหลวงปู่จึงไปเห็นนรกเห็นสวรรค์ตั้งแต่เป็นฆราวาสโน่น ก็มีแต่พระเถรเณรชีปฏิกาอุบาสิกาเรานี่แหละที่ทำลายหลักธรรมตรงนั้นไปจมอยู่ในนั้นจะว่าไงอ่ะ เรื่องที่พระผ้าของเขียวเฉยๆโดยไม่เจตนาโน่นไปเป็นพญานาคเป็นพุทธันดรโน่นพิจารณาดูที่ลูกจะว่าไงอีก หลักธรรมหลักวินัยศึกษาที่ลูก ก่อนที่จะด่าหลวงปู่ศึกษาให้มันดีซะก่อนลูก ก็เหมือนทำเครื่องรางของขลังขายเหมือนกันแหละ พระเจ้าพากระทำเลย พระพุทธเจ้าห้ามแสดงฤทธิ์อีกต่างหาก เห็นไหมล่ะอวดอุตริมนุษยธรรม นั่นแหละหลวงปู่จริงไม่คิดที่จะเกิดอีกพอไม่บอกว่าจะไม่เกิดอีกก็บอกว่าหลวงปู่อวดอุตริอีก บาปหนาอย่างนั้นอย่างนี้อีกอ้าวเกิดมาทำไมดีขนาดไหนก็โดนด่าอย่างนี้จะว่าไง ขนาดดีสุดโต่งดีตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าก็ยังถูกพวกเราด่า พระผู้หลักผู้ใหญ่ก็ด่าพระเล็กพระน้อยก็ด่าหมู่คณะก็ด่าวาสวิกาก็ด่าจะว่าไง ลูกเขาบ่ได้ฟัง คนก็มาจมหมื่นคน สาธุประมาณสัก10 คนที่แหละนอกนั้นด่าหมดว่า ก็เข้าท่าดีเหมือนกันลูกเอาเลยเราว่างั้นนะ เราเวลาโดนด่าเราก็ต้องวกกลับมาดูว่าเราผิดพระวินัยข้อไหน เนี่ยเรื่องของเรื่องมันเราประมาทผู้เป็นบิดาของเราหรือไม่ ถ้าหลวงปู่ถูกด่าหลวงปู่ก็วกกลับปั๊บทันทีเลยดูใจของตัวเองนะ ว่าเดี๋ยวนี้เราผิดธรรมผิดวินัยข้อไหนเราจึงโดนด่า ถ้าพระวินัยเราไม่ได้ผิดพลาดก็แสดงว่าผู้ด่าเราเป็นพวกทำลายศาสนา นั่นก็คือจบตรงนั้น เราก็ยิ้มยองผ่องใจเราไม่มีคำว่าตกทุกข์ได้ยากหรือการลำบากมีความทุกข์ในใจอีกยิ้มเสมอเข้าใจอย่างนั่นเรื่องของเรื่องมัน